การแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่นแชมเปี้ยนชิพนะครับเป็นการพบกันระดับทีมที่ห้าและที่หกของตาราง จังหวัดนครสวรรค์กับสนามการแข่งขันเริ่มเกมการแข่งขันครับนะฮะ นะครับวัดโบสถ์เป็นผู้เคลียร์บอลก่อนสาดยาวบอลขึ้นไปครับในเขตของสี่แควซิตี้ทักทายนะครับในจังหวะแรก บอล นะครับออกข้างครับเป็นลูก ทุ่มของ สี่แควครับ วีรชัยทุ่มเข้าไปครับยังติดผู้เล่นของวัดโบสถ์ นะครับสิทธิโชติครับสิทธิโชค ยังเป็นบอลของวัดโบสถ์ครับ นะครับโอ้โหเกือบเป็นโอกาสของวัดโบสถ์ครับจังหวะแรกยังล็อกเป็นประตูได้อยู่นะครับ เป็นประตูขึ้นนำครับในนาทียังไม่ถึงนาทีครับสิบเจ็ดวินาทีครับของวัดโบสถ์ซิตี้ครับเป็นจังหวะที่นะครับกองหลังของสี่แควยัง ปรับ นะครับร่างกายไม่ได้นะครับทำให้ วัดโบสถ์ซิตี้ขึ้นนำไปนะ สิบเจ็ดวินาทีเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมยังไม่ถึงหนึ่งนาที
ให้มาลาฟาเอลมาให้ลาเชนทางด้านซ้ายลาเชนผ่านเข้ามากุลบุตรลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับ กุลบุตรครับเล่นกับลาเชนครับ สองคนครับโอ้โห
ครับหมายเลขสิบสี่กุลบุรุษสวนเสกครับ
แม่ครับ สี่แคว บุกเพลินครับหลังบ้านเปิดครับ โดนกุลบุรุษ ยิงลูกที่สองมาแล้วครับ อัธพล อัธพลออกอ้าวไปที่จิมมี่จิมมี่ยิงเรียบร้อยครับโอ้ ครับแม่สองประตูต่อหนึ่งครับ จิมมี่โซล่าครับโอ้โห
ซิตี้จิมมี่เซ
โอ้โห ตอนนี้เขาเลิกใช้บินซินแล้วครับมาใช้จิมมี่ใช้โซล่าหมดแล้วครับตอนนี้ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกครับแม่ หนูนาจอมโหดวัดโบสถ์ซิตี้บุกมานำนักรบแองกอร์อย่างสี่แควสองประตูต่อหนึ่ง
ส่งแรงใจแรงเชียร์ครับขอบคุณกับร้านชุดชั้นในสตรีมมาใหม่ นะครับขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาวีสแควร์พลาซ่านะครับ ที่การสนับสนุนของรางวัลในทุกๆแมตช์ครับตอนนี้ นะครับเป็นจังหวะครับ นะครับเป็นจังหวะที่ลาฟาเอลครับหลุดเดียวขึ้นไปนะครับ ทำให้ วัดโบสถ์ซิตี้ขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่งครับ ผู้ทำประตูให้กับวัดโบสถ์ซิตี้ครับผมนะครับหมายเลขเจ็ดครับลาฟาเอล หมดเวลาการแข่งขันครับผมนะครับวัดโบสถ์ซิตี้เอาชนะนะครับสี่แควซิตี้สามประตูต่อหนึ่งครับ หมดเวลาการแข่งขันครับผมนะครับ วัดโบสถ์ซิตี้ครับผม